สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการพยากรณ์ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นั่นก็คือนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็ระยะเวลาประมาณ สอง เดือน สอง เดือนกว่าๆตรงนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีทิศทางจะมีแนวโน้ม จะมีเรื่องราวดีๆ ต้อนรับสิ้นปีนี้ไหมเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในช่วงสองเดือนสุดท้ายแบบนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีต่อดวงชะตาคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ ชาวพิจิกหลายคนหลายๆท่านนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ลงทุนได้ต่อยอดงาน เป็นจังหวะที่คุณจะมีไอเดียดีค่ะ มีความรู้สึกว่าอยากจะทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะเดินทางไปตรงนั้น อยากจะเดินทางไปตรงนี้ อยากจะไปชิมร้านนั้นร้านนี้ คือจะมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา มีความคิดอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตลอดเวลา เป็นจังหวะที่ตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความตื่นรู้นะคะ ก็คือใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความที่จะกระตุ้น เอ่อ กระเตื้องตัวเองตลอดเวลานะคะ ไม่ได้เฉื่อย ไม่ได้ช้า ไม่ได้เหนื่อยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้ใช้พลังความกระตุ้นแบบนี้ ริเริ่มต้นสักทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ทำในสิ่งที่คุณวางแผนมานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้เริ่มทำสักที จังหวะนี้ถือว่าเหมาะนะช่วงนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆของปี เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่าน จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนค่ะ อาจจะเป็นเงินจากโปรเจกต์ เงินจากการทำงาน เงินจากลูกหนี้ หรือเงินจากการขายทรัพย์สินบางอย่าง หรือแม้แต่แม้แต่กระทั่งการใช้จ่ายเงินก้อนก็ได้ บางคนไม่ได้เงินก้อน แต่ในช่วงท้ายๆปี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้เงินก้อน ใช้ไปกับการปลดปลดหนี้ ใช้ไปกับการชำระหนี้ โปะหนี้ก็ได้นะคะ หรือใช้ไปเนี่ยกับการซื้อทรัพย์สินบางอย่างที่มีมูลค่าที่มีราคานะ บางคนบอกว่าซื้อโทรศัพท์ถือว่ามีมูลค่าเช่นเดียวกัน เพราะว่าโทรศัพท์ทุกวันนี้เนี่ย สามหมื่น สี่หมื่น กันเลยทีเดียวนะคะ บางคนได้เฟอร์นิเจอร์ค่ะ บางคนได้ตกแต่งต่อเติมบ้าน บางคนซ่อมแซมรถนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ในช่วงปลายปลายปีแบบนี้กิจกรรมทำค่อนข้างเยอะ หลายๆคนยุ่งนะ แต่มันเป็นการยุ่งที่ไม่ได้ยุ่งเฉพาะเรื่องของการงาน มันเป็นการยุ่งที่บางคนเดินทางไปเที่ยว บางคนเดินทางไปทำธุระ บางคนไปอบรมไปสัมมนา บางคนมีกิจกรรมที่ต้องไป เอ่อ ต่างจังหวัดนะคะ หรือบางคนต้องกลับบ้านต่างจังหวัด บางคนนะคะมีเรื่องของการเดินทางเพื่อที่จะไป เอ่อ ดูงานนะคะ ศึกษางานเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีกิจกรรมหลากหลายอย่าง หรือบางคนสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้นะ ไม่ต้องเดินทางไกล แต่มันมีกิจกรรมปาร์ตี้หลายๆอย่างที่เข้ามา คืออย่างไรก็ตามในช่วงสองเดือนสุดท้ายจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นไม่ได้เงียบเหงาเลยอะนะคะ คุณจะมีเรื่องราวให้คุณต้องทำต้องจัดการเยอะเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่รอเงินเก่า เงินค้างคา เงินเคลมประกัน เงินตกเบิก เงินจากลูกหนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณเริ่มขยับดี งานใดที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ งานใดที่เกี่ยวข้องกับงานลับๆ งานที่ไม่มีหน้าร้าน งานที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน แบบนี้จะทำเงินได้ดี งานที่ปรึกษางานแก้ปัญหา อันนี้ก็ทำเงินได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆ หน่วยงานใหญ่ๆนะคะ อาจจะเป็นบริษัทใหญ่โตมีชื่อเสียง หรืออาจจะเป็นหน่วยงานราชการที่มีความมั่นคงก็ได้ ที่คุณได้เข้าไปร่วมงานหรือไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างในองค์กรหรือหน่วยงานใหญ่ๆนั้นๆนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีที่เอ่อมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนเพ่งเล็ง อาจจะมีคนจับผิดนะคะ มีเกณฑ์ที่ จะมีลูกค้าหัวหน้างาน หรือเพื่อนร่วมงานบางคน อาจจะรู้สึกหมั่นไส้ อิจฉา ริษยา ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ อาจจะมีคนทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจจะมีคนไม่หวังดีต่อคุณเข้ามาใกล้ๆตัว ถามว่าเขาทำอะไรได้ไหม เขาทำอะไรได้ไม่มากค่ะ แต่มันจะสร้างความรำคาญใจ หงุดหงิดใจให้กับคุณ ต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับคนที่ทำงาน ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องระมัดระวังนะคะ การพูดจาเสียดสี หรือเป็นลักษณะของการพูดจาประชดประชันกับใครบางคนแล้วมันทำให้เป็นจุดปะทุของความบาดหมางนะคะ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยต้องดูให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ แต่โดยมากแล้วชาวพิจิกเขาไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครอยู่แล้วอะชาวพิจิกเป็นคนมีเหตุมีผลนะ มีแต่คนอื่นที่ชอบมาหาเรื่องก่อน มีแต่คนอื่นที่สร้างความอึดอัดใจเดือดร้อนใจให้คุณก่อนนะคะ ส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องบอกว่าในช่วงสองเดือนสุดท้ายเนี่ยงานค่อนข้างที่จะเจอกับปัญหาเยอะนะ แก้แล้วแก้อีก งานไม่ถูกสเปคลูกค้า ไม่ถูกใจหัวหน้างาน หรืออาจจะเจอลูกค้าที่เรื่องมาก เรื่องเยอะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่เจอเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง หรือเป็นลักษณะที่คุณเจอกับงานยากงานท้าทาย ปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเจอกับของเสียของพัง เครื่องจักรในโรงงานในอุตสาหกรรมของคุณอาจจะพัง ชำรุด หรือมีปัญหาเรื่องอื่นๆ หรืออาจจะมีคนมาขายตัดหน้าตัดราคา หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับการงานที่มันค่อนข้างเยอะ เพราะดาวกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ โคจรมาอยู่ที่เรือนวินาศนั่นเองนะคะ การคุยงานกับลูกค้าก็อาจจะคุยไม่ลงตัวนะคะ การเจรจาขายหรือว่าพรีเซนต์งานต่างๆ ก็อาจจะ มีความล่าช้าหรือมีความติดขัด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างมา มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สำเร็จนะ มันมีโอกาสสำเร็จเพียงแต่คุณจะเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น คุณต้องพยายามมากขึ้นถึงจะสำเร็จ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในด้านการเงินมันก็มีเกณฑ์ที่จะข้องเกี่ยวกับเรื่องของการงาน นอกจากจะทำงานแล้วได้เงินมาแล้ว มันอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของการงานด้วย บางคนลงทุนต่อ บางคนเอาเงินเพื่อที่จะไปขยายร้านขยายสาขา ซื้อสินค้ามาสต็อกเพิ่ม หรือเป็นจังหวะที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ ต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าคุณมีเกณฑ์ใช้เงิน เอ่อ ขออภัยค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อน และคุณก็มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนเช่นเดียวกันในช่วงท้ายๆปีแบบนี้นะ นอกจากจะเป็นเรื่องของหนี้สินหรือการปลดหนี้ชำระหนี้แล้ว อาจจะเป็นการใช้เงินเพื่อซื้อทรัพย์สินบางอย่างก็เป็นไปได้นะ ตรงนี้ถ้าเป็นเป็นของที่คุณตั้งใจอยากจะได้ อันนี้ก็คือไม่ว่ากันนะคะ เห็นด้วยนะ เพื่อเป็นการสนองความต้องการของตัวเอง เพื่อเป็นการให้รางวัลกับตัวเอง อันนี้ก็คือว่าเป็นการซื้อให้กับตัวเองได้มีความสุขได้มีความสบายใจที่จะได้ครอบครองมันอันนี้นะคะ อ่ะ การใช้เงินเป็นก้อนเนี่ยมันมีเกิดขึ้น การได้เงินเป็นก้อนก็มีเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องบอกกันตามตรงว่า อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควร แต่มันมีเกณฑ์ได้ค่ะ ได้โชคได้ลาภจากของพังของชำรุด ได้โชคได้ลาภจากบิลค่าใช้จ่ายที่มันเป็นไปในลักษณะของเอ่อเรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยประมาณนี้เป็นทุกขลาภประมาณนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะนำตัวเลขเหล่านั้นมาลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันดูได้นะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคู่ ต้องระมัดระวังการเกิดความ เอ่อความลับระหว่างคนรักคู่รัก คุณอาจจะมีความลับกับแฟน หรือแฟนของคุณมีความลับกับคุณ มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ตรงนี้จะต้องไว้ใจกันให้มากเลยนะ ความลับก็เอ่อถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่บอกกันไม่ได้ แต่มันไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้คุณต้องมาทะเลาะกัน มันอาจจะเป็นเรื่องทางบ้าน เรื่องทางญาติที่เขาไม่อยากจะบอกให้เรารู้ หรือคุณไม่อยากจะบอกให้เขารู้ก็ได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของมือที่สามหรือว่าเรื่องของการนอกใจอะไรไม่ต้องกังวลไปนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวพิจิกค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ